วัสดีวันอังคารนะคะ ช่วงบ่ายนะคะ สวัสดี Happy Melbourne Cup นะคะ วันนี้นะคะ เป็นงานเมลเบิร์นคัพที่จัดขึ้นทุกปีนะคะ ประจำปีนะคะของออสเตรเลียนะคะ ซึ่งเป็น เขาเรียกอะไรล่ะ Melbourne Cup Festival เลยนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของประเทศออสเตรเลียเนาะทุกๆปีนะคะ วันที่2ของพฤศจิกาของทุกปีนะคะ Tuesday the second นะคะ วันที่2วันอังคารที่2ของเดือนพฤศจิกาของทุกปีนะคะ เป็นงานเมลเบิร์นคัพนะคะเพื่อนเนาะเมื่อกี้พี่ใบก็เพิ่งกลับมานะคะ บรรยากาศคนเยอะมากนะคะเพื่อน เมลเบิร์น สวัสดีจ้าน้องอ้วนนะคะน้องอ้วนคนล่อนะคะ <laughs> เกี่ยวข่าวไกลแล้วเราไปอ้วน ขอบคุณนะคะ สวัสดีสี่คนนะคะ สวัสดีค่ะ เพื่อนตุ้มก็มาชนแก้วอ่ะชน ไปเมลเบิร์นคัพมานะตุ้ม ตัวเองได้ไปป่ะ ไม่มีหมวกใส่นะ ไม่มีหมวกใส่ <laughs> ไม่มีหมวกใส่พอดีตัดผมสั้นเลย ไม่ได้ใส่หมวกนะ เออสนุกมากนะคะ เสีย <laughs> ตุ้มเสีย บ่มักนะคะยังครับนะคะ จากอ้วนนะคะ สวัสดี6คนนะคะ สวัสดีค่ะ ทักทายสบายดีมาจากที่ใดกันบ้างเนาะนะคะ ไปนั่นก็ไปนะตุ้มไปที่ตุ้มชอบนะพี่เราก็ไปนะตุ้มเราก็เสียนะ เออ ตรงที่ตุ้มชอบนะเราก็เสียนะ คุณอ้วนนะคะ คุณอ้วนนะคะ จากเต่าหลงทางนะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณอันสี่คนนะคะ สวัสดีค่ะ เป็นสารพันบ้านหนองฮีนะคะ มาวันนี้มาสี่คนนะคะ ทักทายสบายดีนะคะ สวัสดี5คนนะคะ ต้องเมาถึงจะได้นะ <coughs> กินแชมเปญไปแก้วหนึ่ง เราดื่มแชมเปญไปแก้วหนึ่งเรา จริงๆเราที่นี่เราซื้อบัตรอัน20เหรียญนะ ตุ้มเราซื้อบัตร20เหรียญน่ะ ได้อาหารได้ แชมเปญน่ะนะแชมเปญดื่มเท่าไหร่ก็ได้เราไปเติมก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเราอ่ะมี limit ตบปุ่มหลุด <laughs> แรงงั้นเลยเหรอตบปุ่มหลุดเลยเหรอเรามี limit น่ะดื่มได้แค่นั้นน่ะเพราะว่าขับรถด้วยน่ะตำรวจก็เยอะวันนี้น่ะตำรวจเพราะว่าเราวิ่งเส้นทางหลักใช่ป่ะเส้นทางหลักตำรวจมันดัก วันนี้ตำรวจต้องเยอะอยู่แล้วน่ะทุกผับต่างๆน่ะทางที่จะออกจากผับตำรวจมันดัก <laughs> พวกดื่มแอลกอฮอล์แล้วขับรถน่ะตำรวจมันดักนะวันนี้ คอแห้งมากเลย ขอบคุณนะคะสี่คนตรงนี้นะคะผู้ใดโน้นะคะ สารพันบ้านน้องฮีนะคะ วันนี้ไม่มีคลิปลงเนาะ เรากับผัวไม่ขับเอาแล้วใครขับให้น่ะ นั่งรถตู้ไปติ ตุ้ม นั่งรถตู้ไปเหรอ เราขับรถเองเรามี limit ปกติเราไม่ดื่มเลยนะไวน์เราไม่เอาเลยนะ แต่อันนี้แชมเปญอะ แชมเปญมัน รวมอยู่กับ อาหารแล้วรวมกับ อาหารแล้วกับอาหารเที่ยงแล้วมื้อเที่ยงแล้วเนาะ เราก็ Uber <laughs> ไอ้อย่าง Uber อะ อันอย่างก็ สวัสดี7คนนะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณเด้อขอบคุณทุกคนนะคะ ตอนแรกว่าจะไปถ่ายจิงโจ้แน่ตุ้ม ไม่มีเวลาจะไปถ่ายจิงโจ้หลายวันแล้วไม่มีเวลาจะไปถ่ายจิงโจ้นะ บอก อ๋อมีคนขับส่วนตัวโอ้ยเนาะสบายเนาะ เราไม่มีคนขับให้เนาะเราไม่มีคนขับรถส่วนตัวเนาะ เรานั่นแหละเป็นคนขับรถอะทุกวันนี้เราเป็นคนขับรถเนาะ ขับรถให้คุณสานั่งอะ อะไรอะไรก็กูนี่ <laughs> ตุ้มอะไรอะไรก็กูนี่ <laughs> ขับรถก็กูนี่ใช่ไหม7คนที่ตรงนี้นะคะกดไลค์ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะทักทายสบายดีนะคะเนาะ คิดทอดนะเพื่อนวันนี้ยังไม่ลงคลิปเลยไปถ่ายคลิปมา ในคลับนั่นแหละไม่รู้จะ ก๊อปปี้ไลท์ป่ะ ตู้เหนื่อย <laughs> อะไรอะไรก็ตู้นี้ใช่ไหม ซักผ้าก็ตู้นี้นะ ขอบคุณ ตูอย่าฟ้าวเหนื่อยตูน่ะ อือหือ วันนี้เมายัง วันนี้เมายัง <coughs> คันคอ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องนะคะ วันนี้วันอังคารนะคะเนาะ คนเยอะมากนะ ดีจ้าทุกคน สวัสดีพี่ติ๋วนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะเนาะ สวัสดีวันอังคารช่วงบ่ายๆ ออสเตรเลียนะคะ จะ 4 โมงแล้วพี่น้อง ใกล้จะ 4 โมงแล้วเนาะ ค่ำค่ำแลงลง แดดอัสดงที่ฝั่งหนองหาน เรือน้อยลอยลำพายผ่าน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวยตลอดตลอดนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ พี่ติ๋วคนงามนะคะ ไม่ได้หาทุกครั้งอย่าว่ากันนะ ว่างจากตอบคอมเมนต์ถึงมาน่ะ คอมเมนต์หลายกะ โอ้ย ลงคลิปอาทิตย์ละ <laughs> ลงคลิปอาทิตย์ละครั้งนี่คอมเมนต์หลายนะ ตุ้มเนาะ ป้า ธุรกิจรัดตัวเหลือเกินนะ ลงคลิปอาทิตย์ละครั้งนี่นะ เออ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจที่มีให้นะคะ ดีจ้าอ้วนนะคะ จากพี่ติ๋วนะจ๊ะ แม่ติ๋วสวัสดีเจ้านะคะ จากอันป้าตุ้มนะคะ เต้าหลงทางนะคะ กามันก็ร้องมาบ้าบ้าอยู่นะ กาเยอะนะ ที่นี่กาเยอะนะ เออ ชนแก้ว ชนแก้วกลิ้ง คอแห้งมาก มาจากข้างนอกแล้ว คอแห้งมาก ว่างก็มาช่วยตอบหน่อย <laughs> ลงติดคลิป ลงคลิปอาทิตย์ละครั้งเนี่ย เพื่อนตุ้มยังตอบคอมเมนต์ไม่หวาดไม่ไหวเลย ปะทุ <laughs> ถ้าลงคลิปทุกวันวันละสามคลิปนี่ไม่ตายละ เฮ้ยเนาะ ไล่กาไปก่อนเดี๋ยวปัง <laughs> นะ มันไม่กาธรรมดา มันร้องว่าเราบ้าด้วยนะ โอ้ย บอกว่าดีก็ไม่ได้นะ บ้า บ้าอยู่นั่นนะ ขอบคุณนะคะ สามคนที่อยู่ตรงนี้นะคะ อากาศก็ดีเติบนะวันนี้นะฝนไม่ตก เพื่อนเยอะ <laughs> ใช่ อันยอดวิวก็ดีนะเพื่อนตุ้มแต่ถ้าเพื่อนตุ้มลงคลิปทุกวันเพื่อนตุ้มก็ผ่านละ แต่เพื่อนตุ้มไม่ลงคลิปมันเลยอันนั้นน่ะ ทีนี้พอครบปีนะ พอครบปีชั่วโมงไม่ครบมันตัดนะมันตัดนะ มันตัดชั่วโมงไป <laughs> มันตัดชั่วโมงนะเออตัดทุกปีนะมันตัดทุกปี มันตัดไปนะชั่วโมงนะเออ ถ้าจะเอาให้ผ่านภายในปีนี้ก็ต้องเอาเร่งเลยเอาให้ผ่านปีนี้เลยก่อนที่จะสิ้นปีแล้วชั่วโมงมันจะโดนตัดไปอีกนะคะเนาะ สวัสดีสี่คนนะคะ จ้างมัน จ้างมันเตอะ <laughs> เอาตีสบายใจนะเออจ้างมันเตอะนะ ขอบคุณนะคะขอบคุณ4 ล้านคนตรงนี้นะคะ ชอบเมาส์มอย <laughs> จ้าพี่ติ๋วก็แอบแอบนะคะขอบคุณนะคะ <coughs> กันก็ พี่ติ๋วได้ตังค์มั่งยังเนี่ยพี่ติ๋ว คันคอมากเนี่ยคันคอมาก แล้วก็คอแห้งแล้วก็คันคอด้วย ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณหลายๆ วันนี้ไม่มีคลิปจะลงนะคะ เจอเนี่ยจะได้ ตาก็มัวมัวยังไงไม่รู้น่ะขนาดใส่แว่นนี่ก็มัวเนี่ย จ้า ยังไม่ได้จ้าแต่สนุกกับเพื่อนเนาะใช่ ยิ่งเมื่อก่อนได้ไลฟ์บ่อยเนาะสนุกมากเลย ไปก็ไม่ได้หรอกพี่ติ๋ว ช่วงนี้ไม่ได้นะ แต่เมื่อก่อนอะได้เออตาร้ายจริงเออเปิ้ลกับตาร้ายเนี่ย ตาร้ายอ่ะ มันมัวไหมมันมัวไหม แว่นเนี่ยแว่นบ่ชัดเลยเนี่ย แว่นบ่ชัดหรือตาบ่ดี <laughs> ตุ้มแว่นบ่ชัดหรือตาตัวเองไม่ดีเนี่ยเออโทษแว่นเนี่ยนะ เออ สวัสดี สวัสดีเธอจ้า ขอบคุณที่มาวันนี้ ขอบคุณนะ ขอบคุณ กินข้าวกันหรือยังเนาะวันนี้นะคะ ได้อะไรกินข้าวนะคะ ทางนี้ไม่รู้จะกินอะไรเลย แต่ว่ากินอันอาหารมาจากคลับแล้ว <laughs> ยังอืดอยู่หน่อยนะ ยังไม่มีโครงการว่าจะกินอะไรเลยเย็นนี้นะคะ เพื่อนถ้าหิวก็จะกินมาม่าเนาะเพราะว่าคุณสามีกินข้าวไปแล้วเมื่อกี้นะ กินอาหารมื้อเย็นไปแล้วเนาะสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่บัวพันธ์นะคะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณรูปที่ให้ฉัน เป็นของขวัญจากใจของเธอ กินอันก๋วยจับยวนบอกเออ เห็นพี่ติ๋วทำก๋วยจับยวนน่ะเนาะไม่เคยกินก๋วยจับยวนเลยนะพี่ติ๋วพูดจริง ไม่เคยกินเลยอ่ะ <laughs> ไม่เคยกินเลยจริงๆพี่ติ๋วอันนี้พูดเรื่องจริงไม่เคยกิน เป็นของขวัญจากใจของเธอ ฉันเก็บมาไว้และดูต่างหน้าเสมอ และก็รักเธอเสมอดังดวงใจ ยังคอยยังคอยเจ้าของรูป สวัสดีจ้าบัวหลวงนะคะ จากพี่ติ๋วนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะสี่คนที่อยู่ตรงนี้นะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ ทักทายสบายดีนะคะ ออสเตรเลียวันนี้อากาศดีนะคะ ไม่ร้อนนะคะ เพลงไงอะกอดรูป โอ้พูดกับภาพ เพลงพูดกับภาพ เพลงพูดกับภาพของสุนารีอ่ะเออ ขอบคุณนะขอบคุณรูปที่ให้ฉันนะเออ <coughs> ขอบคุณหลาย ๆ นะคะ ตุ้มไม่เคยได้ยินเหรอพูดกับภาพนะอย่าให้นั่งเฝ้าส่งข้าวเบียร์มานะ <laughs> เอาเป็นลังเลยไหมเออ เอาเป็นลังเลย นั่งไม่นานหรอก <laughs> แบตไม่เยอะ แบตไม่เยอะเพื่อนเอ้ยนะคะ สวัสดีจ้าแนนนี่นะคะ so happy นะคะแนนนี่นะจ้าสวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะ วันนี้เรามาทักทายสบายดีนะคะ สวัสดีวันอังคารนะคะ แฟนลังนางเฝ้าทุกไลฟ์อ่ะอ่ะจริงป่ะ <laughs> โอ้ย <coughs> คันคอมากเลย จะยะจะได้นี่พี่ติ๋วก็ส่งพลังใจบวกๆมานะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ ทุก love ทุกไลค์ทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะจ๊ะลังละ50ลังละ50เหรียญ อันกระป๋องบอก ตุ้มตุ้มกินแบบไหนแบบขวดเหรอกินแบบขวดนั่นเหรอ ขวดน้อยนะ ที่นี่แปลกเนาะที่ต่างประเทศ ที่ต่างประเทศเขาไม่ขายเบียร์ขวดใหญ่เหมือนบ้านเราเนาะมีแต่อันเบียร์ขวดน้อยเนาะแล้วก็เบียร์กระป๋องเนาะแนนนี่สวัสดีค่ะนะคะ จากบัวหลวงมาแล้วนะคะ กดแล้วจ้าขอบคุณค่ะ ไม่ได้ไปหาพี่บัวพันธุ์หลายมือแล้ว <laughs> มันดึกอะเมื่อคืนก็นอน เมื่อคืนก็นอนเร็วนะเมื่อคืนก็นอนเร็ว ช่วงนี้อันสามีไม่ค่อยสบายเลย ก็เลยไม่อยากนั่งดึกนะ ก็เลยไม่อยากอยู่ดึกนะเออ สวัสดีค่ะ พี่แมงคุณสวยนะคะ มาแล้วนักร้องประจำวงนะคะ นักร้องประจำวงโซโวนะคะ มีนักร้องนะคะ มีแต่ไม่ชอบขวดใหญ่เนาะสวัสดีจ้าทุกคนนะคะ จากพี่แมงนะคะ เสียงไว้แล้วนะพี่แมง <laughs> เจ้าของเพลง เก็บเอาไว้ก่อนนะคะเนาะไม่ได้ขึ้นหลายวันแล้วนะคะ โอ้ติค่อยกันซองซองเบิ่งไม่เห็นแล้วค่อยก็บ่ได้อยู่ด้วยอะนะอันพี่บัวพันธุ์นอนเร็วนะ YouTube บ้า TikTok เออ จริงพี่แมงอันคอยบ้าอยู่พักหนึ่ง TikTok น่ะ ตอนนี้ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันแล้ว TikTok น่ะเออไม่ได้ลงคลิป บ้าอยู่พักหนึ่งบ้าอยู่พักหนึ่งแล้วก็เห็นบ้านในเฟซอ่ะ ไม่ได้โพส TikTok ลงเลย <laughs> หายบ้าแล้วเสื่องไว้แล้วเสื่องไว้ <laughs> เสื่องไว้เสื่องไว้แล้วนะ แม่ติ๋วสวัสดีจ้านะคะ จากพี่แมงคนงามนะคะ ป้าก็มา <laughs> ใช่ใช่ อุ้ยแบตหมด อุ้ยแบตหมดแล้วพี่น้อง แบตหมดแล้วนะคะ แบตเตอรี่หมดแล้วนะคะเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ มีแบตนิดเดียวโทรศัพท์มันไม่ดีเพื่อน แบตหมดแล้วนะคะ เมื่อกี้มันเตือนนะคะ ลงละเด้อพี่น้องได้ 19 นาทีนะคะ น้องเต่าหลงทางสวัสดีจ้านะคะ จากพี่แมงนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ที่อยู่ตรงนี้นะคะ เจ็ดคนกดหัวใจด้วยนะคะ แบตหมดละ เพื่อนตุ้มแบตหมดละ เออ ได้ 19 นาทีละ <laughs> เว้ยเนาะ แน่ ป้ามาแบตหมดจ้อย แม่นพี่แม่งกดไลค์ให้แน่ สิลงแล้วแบตหมดแล้วนะคะ ฉีดวัคซีนมา แม่นแม่น ทางนี้ทางรัฐควีนส์แลนด์เขาก็กำลังเร่งฉีดวัคซีนอยู่นะ เร่งฉีดแบบดับเบิลโดสอะ เออ ให้มันครบ 90% น่ะ ให้เป้าหมายมันครบ 90% เร็วๆ ชาร์จดิ เครื่องชาร์จอยู่ในบ้าน กดแล้วจ้านะคะ จากพี่แมงนะคะ <laughs> ขอบคุณ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวต้องไปก่อนละเด้อนะคะ เดี๋ยวมีโอกาสดีๆ เราจะมาคืนใหม่นะ พี่น้องนะ เพื่อนตุ้ม รักนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ ไปเต๊อะ ไปเต๊อะ <laughs> กดสีนั่นเด้นะ กดสีนั่นเด้นะว่าเต๊อะ ขอบคุณเด้อนะคะ ไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย อย่าฟ้าวป๊า <laughs> บ่ป๊าดอก บายบายซื่อๆ บ่ป๊า บ่ป๊า ป๊าบ่ได้ พี่แม่งป๊าบ่ได้นะคะ